เอาแล้วไง ชาวเขมรออกมาตัดพ้อ รัฐบาลกัมพูชา ตัดงบประมาณทหาร และรวมถึงเงินช่วยเหลือ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพ่วงชนชาวไทยที่น่ารักทุกคน พบกับช่อง SiamThai เล่าคอมเมนต์ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อนายสมรังสี อดีตฝ่ายค้านกัมพูชา ออกมาจุดประเด็น โพสต์ทาง Facebook ส่วนตัว กล่าวหารัฐบาลกัมพูชาว่า ได้ตัดงบประมาณทหาร และยักยอกเงินช่วยเหลือทหารแนวหน้าจนหมด และเงินที่ทหารได้รับจริงเพียงแค่ 100,000 เหรียญหรือประมาณ 800 บาทต่อเดือนเท่านั้น แต่ถ้าหากทหารกล้าพูดเรื่องนี้ จะถูกลงโทษและตั้งข้อหากบฏ แล้วนายสมรังสีได้กล่าวต่อว่า เงินเดือนทหารทุกเดือนถูกหัก เพื่อนำไปช่วยพรรคการเมืองของรัฐบาล ทั้งที่ทหารอยู่ในสภาพยากจนข้นแค้น และเขาก็โจมตีถึงกองทัพกัมพูชาว่าถูกบังคับให้ใช้อาวุธเก่า และของล้าสมัย ในขณะอาวุธใหม่ๆเหล่านั้นถูกเก็บไว้เพื่อปกป้องบ้านผู้นำ แล้วเขาได้วิจารณ์ต่อว่า กัมพูชายังคงเป็นประเทศยากจน มีกองทัพอ่อนแอ ไม่สามารถสร้างศักยภาพป้องกันประเทศได้อย่างแท้จริง และนายสมรังสีได้เปิดเผยแชทลับจากทหารกัมพูชาในแนวหน้าว่า ได้รับคำสั่งว่าห้ามยิงตอบโต้หรือสู้ทหารไทยอีกด้วย และประเด็นจากเรื่องดังกล่าว เลยเป็นที่ถกเถียงของคนกัมพูชาจำนวนมาก ต่างก็แสดงอารมณ์ดราม่ารวมถึงความโกรธ ความผิดหวัง รวมถึงความสิ้นหวัง และรวมถึงการวิพากษ์วิจารณ์ถึงระบบการปกครองกัมพูชาในปัจจุบัน และหลายความคิดเห็นพูดถึงความโกงกิน ตัดงบประมาณ ตัดเงินเดือนทหาร ซึ่งทำให้ทหารแนวหน้าต้องลำบาก ในขณะผู้นำใช้ชีวิตสุขสบาย และความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ให้ช่วยกันออกมาเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาออกมาต่อต้าน เพื่อความหวังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง อย่างเช่นคอมเมนต์ที่หนึ่งกล่าวว่า ถ้าผมเป็นทหาร ผมจะทิ้งอาวุธ ผมจะไม่ป้องกัน ไม่สู้ และจะไม่ยอมแลกชีวิตของผม เพื่อให้พวกที่ทำลายชาติได้อยู่สุขสบายต่อไป คอมเมนต์ต่อไป คนนี้ออกมาโจมตีรัฐบาลกัมพูชาว่า ผมเกลียดระบอบการปกครองนี้เหลือเกิน มันทำให้เขมรเราสูญเสียดินแดน สูญเสียเกาะ สูญเสียภูเขา ประเทศเราก็หดเล็กลงเรื่อยๆ ประชาชนก็อยู่อย่างลำบาก นอกจากนี้ก็ยังพูดความจริงยังไม่ได้อีก คอมเมนต์ต่อไป คนนี้ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การใช้งบประมาณของรัฐบาล คนกัมพูชาคนนี้กล่าวว่า พวกเขาเอาเงินไปสร้างแต่ที่ทำการพรรคเต็มไปหมดทั่วกัมพูชา บางแห่งถึงขั้นถมบึงของรัฐ เอาที่ดินสาธารณะมาทำเป็นสำนักงานพรรคก็ยังมี คอมเมนต์ต่อไป คนนี้ออกมาตั้งคำ